สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับกวนมึนตัวยงทุกท่านและท่านที่ผ่านเข้ามารับชมและฟังนะครับEP นี้แหมแอดมึนก็บังเอิญนะครับแหมไปเจอโพสต์หนึ่งนะครับแหมของชาวลาวนั่นแหละครับเขาก็เปรียบเทียบระหว่างไทยกับลาวเนี่ยโอ้ยอยู่ลาวเนี่ยสบายอยู่บ้านนงบ้านนอกเนี่ยไม่ใช้เงินไม่ใช้ทองนะครับ <laughs> โอ้โห น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้รอดตาปอน
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เขาก็โพสต์ในแนวเชิงเปรียบเทียบนั่นแหละครับว่าประเทศไทยเนี่ยไปอยู่ตรงไหนก็ต้องมีเงินมีทองนะครับแหมประเทศลาวเนี่ยสุขสบายแอดมินไม่ได้สนใจในเนื้อหาและสาระหรอกนะครับไอ้ที่สนใจนะก็คือคอมเมนต์นะครับอยากเอามาฝากกวนมึนตัวยงนะครับ <laughs> โอ้น้ำตากูจะรั่วนะครับไอ้โรดตาโปนอ่ะฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับลบทุกคอมเมนต์นะครับส่วนถ้าสายจิกกัดไอแอดมินก็จะถือซิว่าเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะครับ <laughs> โอ้โหน้ำตากูจะไหลความคิดเห็นที่1สปป.ลาวอุดมสมบูรณ์หลาย อยู่บ้านนอกบ่ต้องใช้เงิน อยู่ไทยเฮ็ดบ่ได้เด้อ <laughs> โอ้โหไอ้งามไส้ มึงรู้ได้ยังไงนะครับโอ้เลอะเทอะไร้สาระไอ้ปัญญาอ่อนนะครับเพราะอะไรล่ะครับเอ้าคนไทยที่เขาเป็นเกษตรกรเนี่ยโอ้โห วันๆเนี่ยเขามีแต่เก็บผักเก็บหญ้านะครับแหมเอาไปค้าเอาไปขายจนได้เงินได้ทองนะครับโอ้ตายแล้วนะครับแหมไม่อยากจะเหลาเขาเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะอิจฉาเอานะครับ <laughs> น้ำตากูจะรั่วนะครับไอ้โรตาโปนความคิดเห็นที่2อาหารป่าในสปป.ลาวมีให้กินทั้งปีบ่ต้องเป็นขี้ข้าคนไทย <laughs> โอ้โห หนักเลยมึงคราวนี้นะครับดีแล้วกินอาหารป่าไปเพราะอะไรล่ะครับเอ้าก็คนไทยเนี่ยเขาเลี้ยงเองเขาปลูกเองนะครับไม่ต้องไปหาอาหารป่าให้ลำบากยุ่งยากตื่นมาก็มีกินเลยไอ้พวกนี้แหมยังต้องไปดักปงดักปลาไปล่าสัตว์ป่าอยู่เลยนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้จะได้มากได้น้อยจะพอกินและจะพอเอาไปขายหรือเปล่านะครับ <laughs> โอ้โหทำไมโง่ขนาดนี้นะครับโอ้ตายแล้วนะครับน้ำตากูจะร่วงนะครับมันสิเป็นแนวไหน <laughs> ความคิดเห็นที่3มาตอบกลับความคิดเห็นที่2เจ้าเว้าถึกใจหลายคัก พวกขายซาดชอบเป็นขี้ข้าคนไทย อยู่ดีบ่ว่าดีเฮ็ดให้สาวลาวต้องอับอาย โอ้โห ตายแล้วนะครับแหมเขาก็อยากได้เงินได้ทองอยากได้คุณภาพชีวิตที่ดีครับเขาถึงเข้ามาทำการทำงานนะครับ
แล้วทำไม
เขาถึงต้องอพยพหนีตายแห่มาทำงานในบ้านในเมืองเราให้ขายขี้หน้าคนลาวครับเพื่อนๆเอ้าก็ลาวมันทำมาหากินไม่ได้นะครับมันไม่พอกินนะครับ <laughs> โอ้โหแค่นี้ก็รู้แล้วครับเพื่อนๆไอ้คนลาวที่สามารถรีดไถคนลาวด้วยกันได้เนี่ยมันมีเงินมีทองใช้อะมันก็ไม่คิดจะเผื่อแผ่หรอกนะครับกับคนลาวด้วยกันเองนะครับมันก็มาดูถูกต่อว่าด้อยค่ากันแบบนี้แหละครับเพื่อนๆมันถึงไม่เจริญนะครับ <laughs> โอ้โห แหมไอ้งามไส้น้ำตากูจะรั่วนะครับไอ้โรดตาโป
ความคิดเห็นที่
น
4 ชาวไทยมาเที่ยวสปป.ลาวบ่นสินค้าแพงชาวลาวบ่เห็นบ่นจักเถื่อเบิ่งก็หูผู้ใดรวยกลัวกัน
โอ้โหไอ้งามไส้ เลอะเทอะไร้สาระไอ้ปัญญาอ่อนนะครับเพราะอะไรล่ะครับเอ้าก่อนเราไปเที่ยวเนี่ยโอ้โหคุยนักคุยหนาว่าประเทศตัวเองเนี่ยถูกอย่างนั้นอย่างนี้พอคนไทยไปเห็นว่าเป็นคนไทยไปไงครับโอ้โหโขกราคาเอาเป็นเอาตายนะครับในขณะที่แรงงานลาวและไอ้นักท่องเที่ยวลาวเนี่ยประเทศเราไม่เคยโขกราคาพวกเขาเลยนะครับ <laughs> โอ้โห น้ำตากูจะไหลจะไม่ให้เขาบ่นได้ยังไงครับเพื่อนๆมันเหมือนเป็นการโฆษณาไม่ตรงปกนะครับหลอกลวงให้เขาไปเที่ยวนะครับแล้วก็หาวิธีรีดไถเขานะครับเป็นใครเขาก็รับไม่ได้นะครับแม้แต่ฝรั่งมังค่าเนี่ยเขาก็ไม่ยอมนะครับอันเนี้ยเพราะว่าเขามีความเป็นประชาธิปไตยครับเขาถึงไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบนะครับเพื่อนๆส่วนใครถ้ารักความเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยแหมใครจะโขกสับจะเอาเปรียบยังไงอ่ะมันก็ก้มหัวอดทนได้อย่างที่พวกมันเป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ <laughs> โอ้โหน้ำตาโกจะรั่วนะครับสลาซองใส
ความคิดเห็นที่ 5 บ้านนอกลาวสำบายที่สุดบ่ต้องมีเงินมีคำก็รวยได้บ้านนอกไทยทำบ่ได้ดอก
โอ้โห รู้ได้ยังไงนะครับไม่เคยรู้ไม่เคยสัมผัสนะครับเพื่อนๆจะมานึกมโนเอาเองไม่ได้นะครับเดี๋ยวเขาหาว่าแหมไอ้นี่เมากาวหรือเปล่าเหมือนไอ้เหม็นนะครับ <laughs> โอ้โห คนอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยโอ้โหเขามีเงินมีทองเหลือใช้โอ้โหเวลามีเทศกาลงานทีไรเนี่ยแหมจับจ่ายกันเนี่ยสนุกสนานนะครับลองสังเกตได้อะไรล่ะครับเพื่อนอ้าวก็ดนตรีพื้นบ้านไงครับรำวงพื้นบ้านไงเวลาไปตั้งคอนเสิร์ตเนี่ยบอกตรงๆนะครับคนในภาคกลาง5จังหวัดกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยยังแทบจะไม่รู้จักเลยนะครับว่าเขาเนี่ยแหมเอาเงินเปย์สาวกันสนุกสนานหรือดูลิเกและตั้งตนเป็นแม่ยกเปย์หนุ่มเนี่ยครับเปย์พระเอกลิเกเนี่ยโอ้โหจนพระเอกลิเกเนี่ยสร้างบ้านกันหลังเป็นหลายล้านเป็น10 ล้านนู่นแล้วครับ <laughs> โอ้โหไอ้งามไส้น้ำตากูจะรั่วนะครับไอ้โรดตาปอน
ความคิดเห็นที่ 6 ภูมิใจในความเป็นลาว ลาวอิสระเสรีมีประชาธิปไตยหลายกว่าประเทศไทย โอ้โหไอ้งามไส้ ไม่แปลกใจนะครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเอ้าชาวสปป.ลาวจำนวนมากที่อยู่ในประเทศลาวไม่เคยออกไปไหนเนี่ยเขาก็จะคิดแบบนี้นะครับเพราะว่าชื่อประเทศเขาเนี่ยตั้งว่าเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยนะครับเขาก็เลยคิดว่าพวกเขาเนี่ยแหมปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยแต่ลาวนอกที่อยู่เมืองนอกเป็นไงครับเขารู้นะครับว่าไอ้นี่มันระบอบคอมมิวนิสต์ <laughs> โอ้โห กดขี่กดทับประชาชนยิ่งกว่าอะไรนะครับรีดไถอะไรได้ก็รีดไถนะครับอันนี้ส่วนตัวแอดมินมองว่าเป็นเรื่องการเมืองภายในประเทศเขาไม่ขอยุ่งเกี่ยวนะครับแต่นะครับมีความคิดว่าดีแล้วนะครับที่คนเหล่านี้ปกครองชาวลาวครับเพราะอะไรล่ะครับเพื่อนๆเอาขนาดมันอดอยากนะครับแหมมันยังปากดีด่าข้ามประเทศเข้ามาแบบนี้และถ้าวันข้างหน้ามันมีกินมีใช้อะมันจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับภูมิภาคนี้หรือเปล่าแบบไอ้เหม็นหรือเปล่าครับเพื่อนๆอยู่เฉยๆอยู่สงบสงบก็ไม่ได้นะครับชอบหาแต่เรื่องชอบก่อแต่สงครามนะครับและคราวนี้มันก็จะสร้างความเดือดร้อนให้กับภูมิภาคนี้ต้องกลับมาลำบากยากจนนะครับเพราะภัยสงครามมันไม่เคยทำให้ประเทศไหนเนี่ยบอกตรงๆนะครับเจริญขึ้นมาได้หรอกนะครับ
ส่วน
<laughs> โอ้โหน้ำตากูจะรั่วนะครับไอ้รอดตาโปความคิดเห็นที่7ชนบทลาวมีแต่คนรวยเด้อบ่ต้องอดอยากเหมือนสาวอีสาน
ความ
<laughs> โอ้โห มึงรู้ได้ยังไงว่าคนอีสานเนี่ยเขาอดอยากนะครับเขาเลิกอดอยากมาตั้งไม่รู้แต่กี่สิบปีแล้วครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเอ้าก็ได้ศาสตร์พระราชาไงครับเพื่อนๆแหมทำให้ประเทศชาติและภาคอีสานเนี่ยพลิกจากถิ่นทุรกันดารนะครับกลายเป็นอีสานเขียวนะครับถิ่นอุดมสมบูรณ์นะครับโอ้ตายแล้วมึงอยู่แต่ในกะลามึงไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ <laughs> โอ้โหมาพาดพิงไอ้คนอีสานเฉยเลยน้ำตากูจะรั่วนะครับไอ้โรดตาโป
ก็ได้
จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมมาเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้นะครับ EP นี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนกราบขอบพระคุณมากๆนะครับแหมกวนมึนตัวยงทุกท่านและท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังนะครับ
ไปร้องเพลงดีกว่า เจ็บปวดใจ เมื่อคนรักนั้นมาต
<laughs> โอ้โห น้ำตากูจะไหล
ีจากจึงต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทานเพื่อยอมใจ กินทั้งน้ำตา ที่มันรินไหลเมื่อรู้เธอจากไป ช้ำใจเลยโสดบะหมี่ปาโจ ไอโลตาปอน